เพื่อนๆอยู่ดีๆน้องแต๊งก็หายไปอ่ะตามหาน้องแต๊งก่อนนะไม่รู้น้องแต๊งไปไหน
ดีดี
ไปเล่นไหนหรือเปล่า
ดีดี
เฮ้ยน้องแต๊งอยู่ไหน
ดี
ฮะ น้องแต๊งแปลงร่างเป็นเสือไปแล้วเอาใส่เพื่อนๆดูหน่อย
รักค่ะดิ
ใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เอาให้เห็นตาดิลูก
เราเจอสิ่งมีชีวิต
ไหนล่ะเฮ้ย
เนี่ย
ไหน
เราเจอสิ่งมีชีวิต เราเจอสิ่งมีชีวิต
เอ้าจิ้งจกหางกุด เฮ้ยมันกำลังต่อหางมันน่ะ แตงทำขู่ดิขู่ อ๋อ ดุมาก
นี้ครับ น้องแต๊งจะใส่หน้ากากเสือเข้าเซเว่นนะครับ โอเค ไป
เข้าไปเลยนะครับซื้อของ
อ้าวไปเลย เลือกอะไรครับ
นี่ของเล่นนะครับ
ของเล่นไม่เอาครับ วันนี้หน้ากากเสือจะเอาอะไรครับ หน้ากากเสือจะเอาอะไรที่เซเว่นครับ โอเค ได้อะไรอีกครับ
เดี๋ยวเอาไปดู จะได้แวบ
เยลลี่เทปสีแดงยังไม่ได้กินเลยลูกอยู่ที่บ้าน
สีแอปเปิ้ลใช่ไหม
โอเค
หมดแล้ว
โอเค เอาน้ำ อัน
ช็อกโกแลตครับ
โอเค ไป โอเค เดินหลังบ้าน
ยอมมา
โอ้วันนี้ก็ เสร็จภารกิจนะครับ ใส่หน้ากากเสือเข้าเซเว่น อันนี้ก็เป็นขนมที่ได้มานะครับ <coughs> โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย